ขึ้นนิดเดียวแม่ขึ้นนิดเดียว นิดเดียวเฮ้ย งูหลาม
มันเลื้อยไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงมาดูนี่ก่อนได้เนี่ย
นี่ก็มีงู
เดี๋ยวดูเขาพยายามหาทางออก
ไหนงูอีกเนี่ย ที่เนี่ยเหรอนุ้ย
ใช่ครับ อันนี้งูเขียวกาบหมาก จะมาเหยียบเลยดังกึก ตอนนี้นะคะเราเข้ามาข้างในจะเป็นในส่วนของการโชว์งู
เจอบทน้ำไอ้ที่
นี่
เจอบทน้ำไอ้ที่ เฮ้ยนุ้ยมันไม่มีอ่ะนุ้ย
อื้อหือมียุงด้วย เด็กน้อยชอบมาก มากี่รอบก็ชอบอยู่ดี ครั้งที่แล้วเรามาเขายังตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้โอ้ตัวโตหมดแล้วดู
เฮ้ยมาดูนี่งู
ดูสิ
ไม่เหรอไม่รู้นะคนด้าแม่ อะไรคนด้าแม่ ไป ตามนี่เหรอ
อุ้ยไม่ใช่ครับลูกนี้เขาเรียกงูเหลือม สองตัวสามตัวเลยอื้อหือ
ตามแม่เราไป
งูหลามทองตัวใหญ่มาก บรรยากาศมันก็จะ มืดๆหน่อย
แม่มาดูนี่ อะไรเลย
อันนี้งูอะไรเนี่ย งูเห่าฮันวาครับ งูเห่า ว้าว
มันตุลา
ว้าว
พี่ตุลาไม่น้อย
มีสิครับ เราต้องระวังเลยครับ
ระวังนะครับ เปิดไฟฉายก่อนนะครับ พี่ น้อยเราจะเอาไฟฉายแล้วนะแม่
เป็นงูเห่าไทย
เพราะเพราะเพราะว่ามันทำมันทำคางสะอาดไม่ได้ตรงมัน มันมันนี่มันนี่
มากเลยมัน
นี่มันงูหลามนี่
จะกิน
มันงูหลาม
จะกินลูกแม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกข้ามีมีด
อื้อหือตัวใหญ่มากเลย
ไป ตามนี่เหรอ
นี่นะคะ สัตว์ที่นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลย
เฮ้ยนุ้ยมีงูด้วยนุ้ย
ครับ ดูสิ มีแต่ตัวใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลย เนี่ยก็ตัวนี้ก็กำลังจะลอกคราบ ก็ยังคงความ สลัวสลัว ไว้อยู่ อันนี้อะไรงูจงอาง
อะไรนุ้ย
โอ้ my god งูจงอาง นี่เหมือนกำลังจะลอกคราบนะคะ
แม่คะวันนี้
ธันวาอย่าเข้าใกล้ธันวา
ไป
งูจงอางนั่นน่ะ เห็นไหม
นุ้ยแม่งูเนี่ยแม่งูเหลือมบ้างนุ้ย
ได้ครับครับ
เนี่ย
ส่วนใหญ่
อะไรเนี่ย
ที่นี่จะโชว์แต่งู
นุ้ยนี่ไงงูแม่
ครับ
งูมันนี่มาก
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีก
โอ้โห
เนี่ยเหรอที่เราดูกันเหรอ
ใช่ นู่นไง ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห
นี่นี่มาดูมาดู
ไหน
นี่นี่หืมจะกินลูกแม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามีมีด
ว้าว
มันรู้นั่นไง
ว้าว
โดนก็ด้วยแม่
นู่นก็ด้วย อือหือ
ดู
ธันวามานี่กี่รอบแล้วเนี่ย
สองโลกห้ารอบ
สองรอบ
สองโลกอันนี้งูอะไรอ่ะ
งูหลามเหมือนกันแต่ตัวเล็กนิดเดียว
ใส่ตัวเล็กนิด
นี่ครับ มากี่รอบนางก็ชอบอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันแล้วนะคะ
นะคะดูค่ะ
ขึ้นไปดูสัตว์ชั้นบนกัน
ถ้าวันนี้มันคือตัวปลอมแม่
อ๋อ ตัวปลอมไป
ไปไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ ข้างล่างเมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นลานการแสดงค่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่มีแล้วเนาะ
งูงูงู
อันนี้เป็นรูปปั้นนะคะ
นุ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ของเล่น ไกด์เราจะแบบพาเดินเที่ยวอย่างเดียว ชอบ เด็กๆเล็กๆอย่างนี้เขาชอบมากเลยนะคะ
นะครับตามนุ้ย
ครับวนเดี๋ยวเราแวะดูลูกงูหลาม นี่ เกิดเมื่อวันที่ห้านี่
ดูสิแม่
ขนลุกมากเลย แต่ก็ต้องดู
ครับเรามาดูปลากันนะ
อือหือ
อะไร มันเลยยังอ่ะ
เลื้อยสิ นี่ดูลูกงูหลาม
ครับมาดูลงมานี่หน่อยแม่
ชั้นเจ็ดนะคะ ในส่วนของชั้นเจ็ด
แม่งูอ่ะแม่งู
ชั้นนี้จะไม่มีงูแล้วครับลูก ชั้นนี้จะมีนก แล้วก็ลิงต่างๆ นี่นะคะ ในส่วนของชั้น
หนูน่ะแม่
สองของสวนสัตว์
นะครับทำไมไม่ไม่ทำให้หนู
นี่ เรามีลูกเป็ดด้วยนะ
ไหนไหน
ธันวาไม่เคยเจอธันวาอะไรเอ่ย
แพ้แพ้ แพะ
คุณดาวผู้รักสัตว์ เราจะเข้ามาในโซนของ คิงคองมีชะนีด้วย อืมบ้านของคิงคอง ไอ้นี่ ว้าว วันนี้ออกมาโชว์ตัวเลย ธันวากลัวไหมเอ่ย ธันวาไม่กลัวเลยนะ
เอาอีกนะ
นี่ดูกลัวไหม ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้ย น่ากลัวจังเลย
ธันวาเซฮัลโหลหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไหนอะ ทำอะไรอยู่คะอุ้ย
อ้าว อะไรเนี่ยแพะ
อ้าว
อะไรขี้ ไม่เรียกหรอไม่เรียก ไม่เรียกไม่
บ้านเขาเก็บกวาดให้สะอาดสะอ้านเลยเนาะเรียบร้อย
กันหนุยกอริลล่าเหรอ
ใช่กอริลลา ว้าว เอ้เอาลังอุตังโอ้วันนี้ออกมาโชว์ตัวเยอะ ธันวาไปยืนถ่ายรูปคู่กอริลลาหน่อยได้ไหม โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆเลย ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ
แล้วเขามันเข้าบ้านยังอ่ะ
ยังเลยครับ
เขาปิดยังอ่ะหน่อย
ยัง
เขาจับไว้ไหน
อยู่ในบ้านเขาไง ว้าไปละไปนอนละ เบื่อละหนุ่ม นี่เราจะให้อาหาร ซื้ออาหารมาเลี้ยงเขาได้ด้วยนะคะดูดู ธันวาชอบมากชอบมากเลยธันวา ธันวาชอบไหมครับน่ะ
จับไหม
ไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาให้เขากันไหม
เขาขอจับหน่อยได้ไหม
อ่ะลองลองลอง
จับได้ไหม
จับเบาๆสิ ไปเขาให้อาหารเห็นไหม เรียกหาลูกอีกแล้ว ธันวายืนไปใกล้ๆเออ ธันวาหันมายิ้มด้วยครับธันวาหันมายิ้มหน่อย วาหันมายิ้มหน่อยดิธันวา วาหันมายิ้มหน่อยดิ
ครับมันก่อนนะ
ฮะ
โดด
เออ อืม ชอบมาก
โอ้ยหมดแล้วนี่ หมดแล้ว
เอาเอาผักแห้งกินก็ได้ลูก
ตัวนี้ชื่อแพนด้า แพนด้าไม่ค่อยจะให้จับนะไม่ค่อยจะให้จับนะ กล้วยนี้เราจะ เขารู้เลยว่าเขาจะได้กินกล้วย ถ้าเราขอกล้วยหน่อยเนี่ยขอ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  ขอกล้วยหน่อยครับ ขอ ไม่ต้องแกะเลยหักมาเลยครับ เอามาเลยครับ โอเค เอามาเดี๋ยวคุณแม่ให้ก่อน เดี๋ยวคุณแม่ให้ก่อน ให้ลูกมันก่อน ไม่ต้องแปะเปลือกเลยเดี๋ยวเขาปอกเอง อันนี้เป็นจ่าฝูงแน่ ให้เด็กๆก่อนได้ไหม อ่ะ ตัวนี้จะเป็นจ่าฝูง จ่าฝูงเขาจะขอก่อน อ่ะ เขาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า นี่พอเขาได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็จะให้ตัวอื่นมั่ง อันนี้ก็จะเป็นลูกๆเขาอ่ะ อ่ะเขาจะโดนแย่งไล่กัน มันรู้อีกนะว่าไม่มี ขออีกเหรอ โอเคให้ไป อันนี้น่าจะเป็นตัวจ่าฝูง แต่ว่าเรา นี่ยังมีสมาชิก อันนี้เป็นแม่ ไปแล้ว อันนี้ลูกมัน เอาไหมเนี่ยกล้วยเอาไหมเนี่ย โอ้ดูดูเขาทำท่ามอง มาไหมเนี่ย เอาไหมเอาไหม เอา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  อ่าอ่าลงอ่ะอ่าอ่าไป อ่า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 ไปไป โอ้ ไป ว้าอย่าแย่แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ให้เอง นี่นะคะ เราก็จะลาเป็นไปด้วย วิวด้านหลังเป็นฟลามิงโก้เนาะ ใช่ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน
เที่ยวที่อะไร
ฝากติดตามพวกเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้สวนสัตว์พาต้าสนุกมากๆเลย สนุกไหมครับ สนุกมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บาย
บ๊าย
พรุ่งนี้เจอกันใหม่กดไลค์ กดแชร์ไลค์ให้ธันวาครับกดเป็นครับบาย